สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ JEEPTECH แกะของเราเลยนะครับ เข้าไปใกล้เลยครับผม โอเค อันนี้เปิดตัวแบบว่าพีคหน่อยเพราะว่าเราจะต้องทำการอวดห้องเราหน่อยฮะแล้วเรา กลับมาเริ่มมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ unbox นะครับ หรือว่า unbox ไปแล้วแล้วแหละ กับเจ้าตัว Z390 Extreme Pro นะครับของ ASRock นะครับผม ด้านหน้ากล่องนะครับผมตามชาว ASRock เลยนะครับผมก็จะเป็นรูปตัวกล่องแบบนี้แล้วก็จะมีหูหิ้วให้ จะมีแพ็กเกจกล่องด้านในนะครับผม ก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับความพิเศษของเจ้าตัว Z390 Extreme Pro นะครับ เอาง่ายๆนะครับว่าตัว Z390 เนี่ยกับ Z370 นะครับสองอย่างนี้มันต่างกันตรงที่เฟสภาคการจ่ายไฟนะครับ โดยที่ Z370 เนี่ย อาจจะจ่ายไฟให้ตัว Intel 9900K ไม่พอนะครับผม ก็คือดังนั้นเขาเลยออกตัวใหม่ขึ้นมาเป็น Z390 นะครับ ที่จะรองรับ CPU Gen 9 นะครับ มีเพียงประมาณแค่นั้นเองครับที่ความต่างนะครับผม โดยที่ตัว Z390 เนี่ย ก็จะคล้ายๆ Z370 โดยที่สามารถใช้ CPU ทั้ง Gen 8 Gen 9 ได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นาทีนี้ผมหา Z370 ไม่ได้แล้ว ก็เลยจะต้องมายอมมา เจ็บตัวหน่อยจะซื้อ Z390 นะครับ ซึ่ง เหตุผลที่เลือกตัวนี้ก็คือตัวนี้มีความคุ้มค่าในราคาที่กำลังดีนะครับ โดยที่ตอนนี้ ผมสามารถหาซื้อได้ในราคาประมาณ 4,700 นะครับ โดยที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ มีไฟ RGB มีตัว PCI Express ที่เสริมทำให้การ์ดจอไม่เอียงนะครับ ตกลงมา แล้วก็ใส่ไฟ RGB Accessory ที่เสริมเข้าไปได้นะครับผม โดยที่เห็นได้ตามหน้ากล่องนะครับ ก็คือ 1 เจ้าตัวนี้ครับ มีไฟ RGB Synchronize ให้นะครับผมโอเคเรามาดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรให้บ้างนะครับอันแรกก็คือมีไฟ 12 เฟสนะครับ มี USB M.2 ให้ 3 ตัว ซึ่งตัวหนึ่ง เป็น USB M.2 ที่เอาไว้ต่อสำหรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม โอเค มีไฟ RGB ให้ว่าไป แล้วก็มี cover M.2 heatsink นะครับผม แล้วก็มี Sound Card on board ให้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ ชาวเกมก็จะรู้กันว่าเราก็จะไปซื้อ ไอตัว Sound Card เสริมแยกกันอยู่ดีนะครับ เปิดมาด้านในกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ มีหูหิ้วให้ข้างใน คือ packaging ของ ASRock เนี่ยก็คือรู้ว่าเขาจะเป็นทำเป็นตัวทำตลาดที่มัน drop ลงมาจาก ASUS นะครับผม ก็แพ็กเกจด้านในก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เปิดมาก็จะเป็นพวกของเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผม ของเสริมมีอะไรบ้างก็จะมี SATA สาย SATA 2 เส้นนะครับผมเอาไว้ต่อฮาร์ดดิสก์นะครับ SLI bit นะครับผม IO Shield แล้วก็มี Not yet M.2 ให้ 3 ตัวนะครับ จะมี manual ให้อ่าน นะครับ โอเค manual ที่เราอ่านกันประจำนะครับผม มีจดหมายเอาไว้ส่งบอกรักแฟนด้วยหนังสือ ASRock ด้านหน้านะครับ ก็มี CD ที่เอาไว้ลงไฟล์อะไรด้านในนะครับผม ซึ่งผมไม่เคย ตอนนี้คอมใครมีที่ใส่แผ่น CD บ้างไหมครับ <laughs> คือหายากแล้วที่ตัวเมนบอร์ดนะครับผม ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะมีแผงระบายความร้อน ซึ่งนี้จะเป็นโลหะนะครับผม ตรงนี้โลหะนะครับ นี่ก็โลหะที่เป็นตัวภาคจ่ายไฟ chipset นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกไฟ RGB จะออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ แล้วก็ที่ว่ากันก็คือตรงนี้จะเป็นตัว PCI Express ที่เสริมโลหะเข้าไปนะครับ จะได้แข็งแรงขึ้นมาหน่อย แล้วก็มี M.2 Sink นะครับผม มีภาคจ่ายไฟที่แบบว่า 12 เฟส สามารถจ่าย 9900K ได้แน่นอนนะครับผม โดยที่ตัวรับไฟก็จะมี 8 กับ 4 พินอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็คือความต่างก็คือ ระหว่างเมนบอร์ดระดับท็อปนะครับ ตัวนี้ก็คือจะไม่มีตัว cover ที่มันหรูหราอลังการ หรือว่าเป็นจอที่มาเหมือนตัว ASUS Formula นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น PCB เปลือยอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่มีอะไรมาให้เราเสียบบ้างนะครับ ก็จะมี USB มานับเลย นับด้วยกันเลยครับ <laughs> 1 2 3 4 5 แล้วก็มี USB Type C ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี Sound Card นะครับไม่ใช่ที่เสียบสัญญาณเสียงนะครับผม แล้วก็มีตัว built-in ในตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งอันนี้ก็โบไว้ให้เฉยๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ASRock Z390 ราคา 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้หาซื้อได้ประมาณ 4,700 นะครับผม ยังไงเดี๋ยวรูปหลังจากการที่เรา built in เข้าไปแล้ว ใส่ CPU cooling ใส่การ์ดจออะไรเข้าไป เดี๋ยวจะตามมาในเพจนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์หรือถ้าชอบก็กดติดตามก็ได้นะครับสำหรับเพจ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับผม ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ